โอ้ย กอใหญ่แต่ต้นเล็กเห็นไหม
เดี๋ยว เตรียมตัวตัดตะไคร้แล้ว อากาศติดลบ พรุ่งนี้ลบสามองศา ตัดตะไคร้เก็บไว้กินหน้าหนาว เกือบเต็มตะกร้าเลย
อืม อันนี้ก็เล็กโทษ เลือกเอาบ่
อืม
งามแต่กอดูดิ
หัวไม่ใหญ่ใช่ไหม มันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย อากาศมัน อากาศมันไม่ร้อนมาก ปีนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ดิ ใช่ไหม
อืม อ่ะไปหมดละอันนี้ไม่เอาละ
ก็ตั้งไว้ดินนั่นละ
ไป
เรียบร้อยไหนดูผลงาน
อืม
โอ้เกือบเต็มตาเลย
หนาวนี้
งานนี้พอได้กินเยอะ
ไป
เก็บไปล้าง เอาไปสีดล้างก่อนไป มันน้ำถึงแห้ง
เออ ฉีดหลัง
เออ สีดแต่เขย่าเขย่าพร้อมเด้อ ไปสีดยาไป
บังเลยจะมาว่าบัง
มาวันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวก็มา
สีดล้างก็พี่น้อง เดี๋ยวจะแห้งเลย สุดติงเลย เออ ล้างตะไคร้พี่น้องเขย่า เอามีดออกดิ เทลงพื้นไหม ไม่ต้อง เออทำอย่างนั้น มันไม่รอ ไม่รู้เรื่อง ไม่รอขโมยไปจ้ะ เออไปไปละ ไปล้างไปเก็บได้แบบ เก็บเข้าตู้เย็น
ฉีดฉีดแบบนี้ก็ออกแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บก่อนจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า